สินเชื่อที่สมัยนี้ก็ยังคงสมัครผ่านช่องทางไลน์ทางเดียวเท่านั้น ซึ่งในช่องทางนี้ก็ต้องระมัดระวังมิจฉาชีพกันด้วย ถ้าคุณมีแนวโน้มที่จะได้โอนก่อน จ่ายก่อน วางเงินก่อน แบบนี้มิจฉาชีพอย่างแน่นอน และสินเชื่อในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นการสมัครผ่านแอปไลน์ซึ่งถ้าเกิดว่าใครต้องการเงินสัก 10,000 บาท คุณฟังก่อน เวลากู้คุณก็จะได้ง่ายแล้วก็ไม่ถูกหลอกจากมิจฉาชีพด้วย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ ย้ำเลยว่าเป็นการสมัครผ่านช่องทางไลน์เท่านั้น แล้วก็ไม่มีช่องทางอื่นอีกด้วย ในที่นี้ไม่ใช้หรือว่าไม่เอาสลิปเงินเดือน แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามันอาจจะยากนิดนึง เพราะว่าเขาจะดูผลบูโรนี่แหละ พอถ้าเกิดว่าบอกว่าไม่เอาสลิปขึ้นมาเนี่ย นั่นก็หมายความว่าอาชีพอิสระต่างๆ ก็สามารถสมัครได้แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับเงินได้เหมือนกับคนที่มีอาชีพประจำนั่นเลย แต่ณที่นี้อาชีพประจำก็คงจะไม่ต้องพูดถึงนะ เพราะว่าอย่างไรเนี่ยคุณเองก็มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วณวันนี้จะเป็นบริการสินเชื่อเงินกู้จากชัยโย ซึ่งจะเป็นคนละตัวกันกับเงินชัยโยจำนำทะเบียนรถ แล้วตัวนี้ก็เป็นของบริษัทชัยโยแคปิตอลจำกัด ซึ่งเมื่อเช็คกับธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วเนี่ยเขามีชื่อขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วด้วย เท่ากับว่าเขาถูกกฎหมาย และแบบนี้คุณก็สบายใจไปได้เลยนะ ในชัยโยเองเนี่ยเขาจะมีบริการสินเชื่อหลักๆ นั่นก็คือสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์และตัวอื่นเขาก็มีด้วย แต่ถ้าคุณสนใจสินเชื่ออื่นๆจริงๆเนี่ยอยากจะให้คุณโทรไปปรึกษากับเขาก่อนจะดีกว่า ย้ำอีกนิดชโยเองเนี่ยเขาสมัครผ่านแอปไลน์เท่านั้น แล้วเวลาคืนที่นี่เนี่ยเขาชำระเป็นบริษัท ไม่ใช่ชำระเป็นชื่อบุคคลธรรมดาชโยเองสมมติว่าเขาให้คุณกู้สัก 10,000 บาท เขาจะให้ระยะเวลาผ่อนตายตัวเลยนะ ทุกคนเท่ากัน 6 เดือน ฉะนั้นในยอด 10,000 เนี่ย ตกเดือนหนึ่งคุณก็ผ่อนเพียง 1,741 บาท ด้วยอัตราดอกเบี้ย 15% ต่อปี ทุกคนจะต้องจบที่ยอด 1,741 บาท ซึ่งยอดนี้เขาได้บวกดอกเข้าไปแล้วด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครกู้ได้แล้วก็รับไปแล้ว 10,000 บาทเนี่ยจะบอกว่าคุณจะไม่ได้รับเงินเต็มนะ เพราะว่าจะมีการหักค่าธรรมเนียม 1% คือเขาจะหักดื้อๆเลยนะจากยอดเงินที่คุณได้ หรือหักประมาณ 400 บาทนั่นแหละ หักจากเงินหมื่นแบบดื้อๆก็คือคุณจะเหลือเงินเข้าบัญชีเนี่ย 9,600 บาท อันนี้คุณต้องเข้าใจตรงกันด้วย ข้อมูลที่ให้ข้างต้นเนี่ยมันเป็นข้อมูลของสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ซึ่งสองสินเชื่อนี้สามารถสมัครผ่านช่องทางเดียวกันเลย เพียงแต่ว่าเอกสารก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ จริงๆแล้วก็คงไม่ต้องบอกหรือว่าเจาะลึกอะไรมากมายเกี่ยวกับเอกสาร คุณไปเช็คกับชโยเลยจะดีกว่า แล้ววิธีสมัครก็บอกไปแล้วก็คือว่าสมัครผ่านช่องทางไลน์ฉะนั้นคุณก็เพียงแอดไลน์ ID เข้าไปที่ชโยแคปซึ่งคุณก็อย่าลืมใส่แอดนำหน้าไปด้วย หรือถ้าจะให้ดีเนี่ยคุณโทรไปเลย ไปตามหารายละเอียดของคุณให้มันชัดเจนซะเลยเนี่ยตามหมายเลขเหล่านี้ก็ได้ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ